สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปุ่นคารวินชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปาวันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่านใบบุภาษาพาทีบทที่เก้าเกือบไป เกาะขวางขี่ต้นไม้ แผ่แม่เบี้ยฝน ป่าตก กาบ
ลาก
ลากแกว่งถนน งูขอเพื่อฝ่ายอีก ถึงยืนผูกสองเลื้อยเกือบเงียบ
เลื้อย
ล้มกัดกับหันนั้นเร็วชัวด้วย
ช่วย
ช่วยด้วยนัก
หนัก
หนัก จูจูสีดำอะไรตกใจ ตัวแข็งเพื่อนบ้านตลก
ตลอด
ตลอดอากลัวทั้งรัฐทั้งหมด น่าสงสารพายมะค่าพายมะบิน
มะปิ่น
ปะปิ่น
มะ บิน มะ
หนึ่งนะ
ปิน
กำลังฝนตก หลังฝนตกนัดพาปลายมะบิน
มะปิ่น
มะเป็น
มะ ปิน อ่ามะปิน
พายมะค่าและช้างพายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือกไปช่วยกลางต้น
ลาก
ลากกะต้นไม้ที่ล้มขวางถนน
ขวาง
ขวางถนนภูผาขอไปกับพ่อพาไปโบกใบบัวไปด้วยพ่อกับภูผาขี่คอพลายมะปิ่นมีลูกช้าง
ปิน พายมะปิน
เดินตามหลังทั้งหมดพากันเดินทางลัดผ่านป่าเพื่อให้ถึงเร็วขึ้นภูผารู้ว่าเพื่อนๆเดินตามหลัง
ตามมา
เพราะมีเสียงกระดิ่ง
กระดึง
กระดึงและกระพวนดังตลอดเวลาแล้วจู่ๆเสียงโป๊กเป๊กเสียงกรุงกริงเงียบไปภูผาหันไปดูอะไรนั่นงูสีดำตัวใหญ่แม่
แผ่
แผ่แม่เบี้ยขาว
ขวาง
ขวางทางลูกช้างทั้งสองยืนแข็งตัวไม่โบกหูไม่แกว่งหางต่างฝ่ายต่างจ้องกันอยู่สักครู่แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไปใบบกใบบัวตกใจกลัว ส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวงเข้ามาเกาะหางพลายมะปิ่นทันที โอ้ น่าสงสารใบบกใบบัว เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ เกือบไปเกือบไป